เสื้อตัวนี้นะคะใส่ได้ สองทั้งสองด้านนะคะ อ่าคือไม่มีข้างหน้าข้างหลังนะคะ แต่จะมี ข้างในข้างนอกก็คือ ด้านในนะคะคือลายจะไม่สวยเนาะ ถ้าด้านนอก ลายจะสวยกว่า นะคะเพราะว่าเขาจะมีด้านผิด ก็เหมือนกับเสื้อผ้าทั่วๆไปนะคะก็คือจะมีพวกตะเข็บพวกอะไรเนาะแต่อันเนี้ยมันเป็นอ่าเสื้อถักนะคะ ก็ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เวลา ทำนะคะถ้าเรา อ่าไม่ทันได้มองหรือว่าจับไม่ถูกนะคะก็จะสลับ เอาข้างในออกข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอทำเสร็จแล้วก็จะเห็นเลยว่าดอกมันไม่สวยนะคะ แต่อันนี้ คือด้านถูกนะคะ อันนี้ด้านผิด เก็บไหมเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ อ่าขอบย่อยต่อขึ้นมา อีก สามดอกนะคะคือ ต่อขึ้นมาข้างหน้าอีกสามดอก ก็คือให้ตื้นขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ และพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ ตรงพี่อ้อยขอบ อ่า ขอบคุณนะคะ ตรงนั้นเนาะ ต่อจากตรงนั้นเลยนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ